ตู ตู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  ตูตู ตู ตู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  ตูตูตู เอาล่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ใน Minecraft Pixelmon Journey นะครับผมนะ ซึ่งวันนี้นะแอดมินเขาให้ภารกิจเรามานั่นก็คือ การล่าโปเกมอนทุกตัวที่แบบขวางหน้าเรานะฮะ เพราะว่าเขาให้ Master Ball มาตั้ง2กอง คือแบบโอ้ตกใจมากคือแบบโอ้โห ให้มา2กองเลยแล้วก็ Ultra Ball อีกประมาณ4กองเลยเดียวเชียว แล้วรู้สึกว่าจะมี อะไรอัปเดตมาใหม่นะนี่ มันเป็นทีมนะครับผมเราสามารถสร้างทีมได้ซึ่งเราจะใช้เป็นชื่อ เทพไทม์ทีม นี่เลยถ้าใครอยากจะเข้าทีมผมนะฮะก็สามารถจอยกันเข้ามาได้นะครับผมนี่เปิดด้วยเพิ่มสมาชิกอีก5คนโอ้โห สุดยอดและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมซึ่งไอ้ตรงนี้นะฮะมันสามารถที่จะเลือกนิสัยได้นั่นเองนะนี่เลยเห็นไหมเราจะสามารถที่จะเลือกนิสัยได้หมดเลยนะครับนะกดตรงเนี้ยไอ้ตัวนี้เราควรที่จะเล่นjolly แล้วกันแล้วก็กดยืนยัน เรียบร้อยแล้วเราก็จะกลายเป็นนิสัย jolly แล้วเห็นไหม แล้วเราสามารถที่จะเพิ่มขนาดความแบบใหญ่ด้วยนะทุกคนนะสามารถเพิ่มความใหญ่แล้วก็ความตัวเล็กด้วยนะฮะนี่ใหญ่สุดไปเลยโอ้โหเป็นแมวยักษ์โอ้ my god เป็นแมวยักษ์โอ้โห อุ้ยตัวโคตรใหญ่แล้วถ้ากลายร่างนี่มันจะขนาดไหนเนี่ยอุ้ยอยากรู้แล้วอ่ะอยากรู้แล้วอ่ะอยากรู้ว่าถ้ามันกลายร่างมันจะขนาดไหนวะ มันต้องตัวใหญ่มากแน่เลยอ่ะโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วเราไปหาโปเกมอนกันดีกว่านะครับผมจังหวะนี้เราต้องไปอ้าวผิดอันมาแล้วไหนเอ่ยโปเกมอนที่ฉันรอคอยไหนเอ้ยนี่มีเกิดอู้มีเกิดเต็มเลยโอ้เกิดเต็มเลยเกิดเต็มเลยโอ้นี่เรามาแค่แป๊บเดียวเนี่ยทำไมมีเกิดขนาดนี้เลยวะ เฮ้ย มันเกิดอย่างเยอะเดี๋ยวแถวนี้มีอะไรไหมไม่มีอะไรเลยเอ้ยเฮ้ยอ๋อ NPC โหเห็นตัวสีเขียวโธ่เห็นจุดสีเขียวนึกว่าตัวอะไร ก็งงเลยนึกว่าตัวอะไรครับ แถวนี้มันมีตัวอะไรให้จับบ้างวะเนี่ย นั่นดิมันมีตัวอะไรให้จับบ้างวะเดี๋ยวผมต้องกลับสปาวก่อนเพราะว่าผมเดินเล่นอยู่ดีๆแล้วผมเจอบางอย่างที่น่าสนใจมากเลยทุกคนมันมีอะไรบางอย่างที่แบบมันเตะตาผมมากเลย อยู่ตรงไหนหวะอยู่ตรง น่าจะฝั่งนี้นะทุกคนนะน่าจะฝั่งนี้แหละแถวๆนี้แหละที่ผมเตะตานั่นก็คือนี่ดูมี quest มาใหม่ไว้ทุกคนนี่เราสามารถที่จะเอาพวก แร่อะไรพวกนี้เอามาทำหินอัปเกรดได้นะครับผมนะแล้วก็เนี่ยเห็นป่ะทำหินอัปเกรดนู่นนี่นั่นได้ซึ่งหินอัปเกรดไปทำอะไรได้นั้นก็คือนี่เลยนะครับผมเป็นชุดเป็นรองเท้าเป็นอะไรพวกนี้คือค่อนข้างจะดีมากดูดิ protection ตั้งเท่าไหร่อ่ะโห unbreaking 10เงี้ยโอ้โห อีโคของอย่างดีไปยันหมวกเลยนะครับผมมีรองเท้าตั้งแต่รองเท้าไปยันหมวกเลยแล้วก็ตรงนี้ก็มีอีกเนี่ยฮะอะไรอ่ะหนังสืออ๋อนี่ไงโอ้เป็นสมุด quest ดาบเหรอ โอ้ว้าว ว้าวมีสมุด quest ดาบด้วยเอ๊แล้วถ้าเราทำเสร็จแล้วยังไงอ่ะ แสดงว่าเราก็ต้องได้ดาบมาใช่ไหมได้ดาบมา อ๋อนี่ อ๋อนี่ไงอาวุธนะครับผมนี่ตรงนี้เป็นอาวุธหมดเลยนะครับนะสามารถมาทำเล่นๆกันได้นะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ก็น่าจะเปิด PVP ด้วยละมั้งนะ พี่ว่าน่าจะมีเปิด PVP นะ มันต้องมีแหละมันต้องมีแหละพี่ว่าโอเคไปเรากลับไปที่เดิมกันดีกว่าแล้วตรงนี้มันไม่ค่อยมีโปเกมอนอะไรเกิดอ่ะ เอ๊ถ้าเราเข้าป่าไปมันจะมีตัวอะไรเกิดไหม นั่นน่ะสิรู้อย่างนี้เราน่าจะเลือกชาเมนเดอร์มาดีนะเนี่ยเราจะได้เก็บเวลแล้วก็เป็นชาลิซาร์ใช่ไหมเราก็บินเลย มันน่าจะดีกว่านะเนี่ยนะ โอ้ไม่น่าเอาเนียบีลูกรักของเรามาเลยอ่ะโอ้โห เนียบีมันวิ่งไม่ได้อ่ะ โอ้เราจะจับพี่จ๊อดดีไหม <laughs> เรายังไม่เจอเลยอ่ะเรายังไม่เจอตัวอะไรที่แบบน่าสนใจน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ เอ้ย โอ้ เราสามารถที่จะขุดได้เหรอเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราสร้างบ้านได้อ่ะจริงปะเนี่ย เอานั่นไงบ้านมีบ้านคนเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงแกะอยู่ไหนวะฮะแปะเรียบร้อยจับไปเลยเฮ้ยติดปะวะไหนติดเปล่าอันนี้ติดแน่นอนวิธีทำคุมบอลเดียวโอ้โหตัวนั้นตัวใหญ่กว่าเยอะเลยอ่ะโอ้แล้วดูนิสัยดี อุ้ยนิสัยโอ้ เอ้ยมันจะดีหรือไม่ดีวะ มันดีไหมมันก็ดีแหละแต่มันต้องเล่นค่าอันเนี้ย มันไม่ดีอ่ะโอ้ อย่างเศร้าเลยมันไม่ดีอ่ะโอ้โหอันนี้ก็ไม่ดี โอ้ยตายแล้วไม่เป็นไรครับเรามีของวิเศษไว้นี่เรามีของวิเศษเราสามารถที่จะเพิ่มขนาดแล้วก็เพิ่มนิสัยได้อ่ะเอาไอ้นี่เป็น ไทมิดแล้วกันนะไทมิดโอเคยืนยันเรียบร้อยอะ อะไรวะเนี่ยเฮ้อนี่นะเป่าไปเลยเป่าไปเรียบร้อยแตก level up ปะไม่ up เว้ยแม่ น่าเสียดายแล้วตัวนี้มันสูงสุดหรือยังวะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันตัวใหญ่มากเลยนะทุกคนดูดิเนี่ยมันตัวใหญ่มากเลยอะแล้วมันสูงสุดหรือยังวะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ ว่าตัวมันใหญ่ขนาดนี้แล้วมันสูงสุดหรือยังหรือว่ามันมีตัวที่ใหญ่กว่านี้วะ ผมว่าน่าจะกิกามอสละมั้งอันเนี้ย ตัวมันน่าจะกิกามอสแล้วนะ เอาฮักเว้ยโอ้โหไหนขอดูเลยครับว่ากิกามอสนี่มันตัวขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ตัวใหญ่ๆเลย โอ้โหเฮ้ยผมนึกว่าไอตัวเมื่อกี้คือแบบใหญ่สุดแล้วนะแล้วไอ้นี่มันยังใหญ่กว่าอีกโอ้โห ตัวมันจะใหญ่ไปขนาดไหนวะนะแล้วถ้าเราปรับเป็นตัวเล็กสุดมันจะเป็นไงวะมันน่าจะเป็นแกะน้อยที่น่ารักน่าดูเลยว่ะ แน่ๆเลยแล้วถ้าเราเดินเดินอยู่แล้วมีเทพเกิดมามันจะเป็นยังไงวะ แม่อยากรู้จังเลยแฮะแบบถ้าเดินเดินอยู่แล้วอยู่ดีก็มีเทพเกิดอะไรเงี้ย มันจะมีไหมมีแบบว่าเดินเดินอยู่แล้วเทพเกิดอะไรอย่างงี้ไหมมีป่ะหรือแบบว่าเทพเกิดไปแล้วแล้วมันต้องรอ cooldown หรือเปล่าอะไรอย่างงี้เปล่าฮะหรือยังไงโอ้อะไรอ่ะ อ๋อ texture pack เฉยๆโถนึกว่าอะไรอ๋อวางตรงนี้มันก็จะเป็นอย่างงี้เอ้ยนั่นมันโลตัสนี่หว่าเดี๋ยวนะ นี่มันโลตัสนี่ใช่ไหม นี่มันโลตัสนี่นาโอ้โลตัสน่าสงสารทำไมโลตัส เป็นอย่างนั้นล่ะโอ้ไม่น่าเลย โลตัสลูกพ่อโอ้โถ ไม่น่าเลยจริงๆโอเคขอเดินหาโปเกมอนก่อนแล้วกันนะทุกคนนะหวังว่าเราจะเจออะไรดีๆอะไรอ๋อตรงนี้รู้สึกว่าน่าจะมีตัวธาตุผีนะ ใช่ไหมใช่ไหมแถวเนี้ยถ้าตอนกลางคืนน่าจะมีตัวธาตุผีอยู่นะ แบบไอ้พวก ghost พวกอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะมีตัวพวกธาตุผีอยู่นะ ผมคิดว่าน่าจะมีนะตรงเนี้ยมันน่าจะมีแหละโอ้ NPC เลเวล1เหรอโอ้โหเลเวลอย่างน้อย โอ้โห โอ้อ้าวโดนท้าสู้อย่างนี้ต้องฟาดครับผมอุ้ยตีไม่เข้าเลย เปลี่ยนตัวกับเมลีฟออกมา ออกมาเลยโอ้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 ย Thunder Shock นี่แน่เอา ไม่เห็นช็อกเลย เอาอะไรวะ Thunder Shock เอาโอ้ ทำไมไม่ช็อกอ่ะโอ้โหไม่ช็อกเฉยอะไรวะเนี่ยไม่นะ มันเป็นธาตุอะไรวะมันเป็นธาตุบินไม่ใช่วะเอ๊ะแล้วมันมีธาตุอะไรอีกเปล่าวะไม่น่ามีแล้วนะ มันมีธาตุอะไรอีกเปล่าวะเอ้าเราต้องกดตรงนี้สิ level up ด้วยโอ้โหเลเวล7แล้ว โอ้ my god กว่าจะ level up แต่ละตัว แต่จริงๆมันมีที่เลเวลนะทุกคนนะเออมันมีที่เวลอยู่นะทุกคนเนี่ยตรงไหนวะ เออนี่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 เห็นไหมมันสามารถถ้าที่จะเข้าไปเวลได้นะครับผมนะจริง ๆแล้วอ่ะ เราไม่ต้องมานั่งตีอะไรอย่างนี้หรอก เออ เราอันนี้คือเราแค่เดินตามล่าหาโปเกมอนเฉยๆ รอดูว่าเราจะเจอตัวอะไรที่ดีที่สุด ขอหนีก่อนแล้วกัน ไม่หนีไม่ได้ เออ หนีได้แล้ว โอ้ยนึกว่าจะหนีไม่ได้ซะแล้ว โอ้ย เกือบไปเกือบไป แล้วมันไม่มีอะไรเลยอ่ะเนี่ยแถวนี้เนี่ยฮะ เอ้ยใกล้กลางคืนแล้วนี่หว่า เอาว่าใกล้กลางคืนแล้วอย่างนี้ต้องมีตัวเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ Ultra Ball เว้ยป้าบไป โอ้ Thunderstone อุ้ยได้ Thunderstone ว่ะ เฮ้ย โอ้ อุ้ยมีคนมีของแอบอยู่ว่ะทุกคน แสดงว่าพื้นที่แห่งนี้ก็ยังคงมีของแอบอยู่ใช่ไหม ใช่ชัวร์100%แน่นอน ชัวร์ป้าบเลยครับ ชัวร์ป้าบ เฮ้ยหนีก่อนไม่เอาไม่ไหวสู้ไม่ไหวเลือดเหลือหนึ่งแล้วเนี่ยโอ้โห อยากจะตายแล้วเนี่ยโธ่อะไรว่ามันโหดร้ายจังวะเออเอ้ยเอ้ยอะไรอะอะไรเห็นอะไรวิ่งไปไปปะ อะไรอะเมื่อกี้ อะไรอะ อะไรวิ่งไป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 ทางเนี้ย เอ้า อ๋อไกเกอร์โถ่เอ้ยนึกว่าตัวอะไร โอ้เห็นตัวสีชมพูชมพูเหมือนกัน แต่มันน่าจะมีแบบว่า Legendary Spawn แหละ เออ ถ้ามันบอกกันนะแบบว่ามิวเกิดที่อะไรอย่างเงี้ย เออ น่าจะมี แต่คือเมื่อกี้คือเราแค่แปลกใจเฉยๆ เห็นมีตัวอะไรเดินออกไป เออ ก็งงว่าตัวอะไรวะ โอเค ไหนไหนขอดูข้างบนนี้หน่อยสิ โอ้ เราจับมาตั้งนานเราได้แมรี่มาสองตัวเนี่ย <laughs> ไม่นะ อยากเจอเทพจังเลยอ่ะ เออ เราอยากเจอเทพ เราอยากใช้ Master Ball จับเนี่ย โอ้โห ถ้าเทพเกิดตรงเรานะบอกเลยนะ เราจะปาด้วย Master Ball รัวๆ เออ แล้วก็แจก Master Ball คนในเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ดู มีคนอยู่ด้วยตอนนี้อ่ะ เออ มีคนอยู่ด้วยนี่ขนาดตี 3นะครับเนี่ย oh my god นี่ขนาดตี 3ยังมีคนดูอีกเหรอวะเนี่ยฮะ เออ คนอยู่ตั้งตี 3เลยว่าทำอะไรกันมาน่ะ เออ ตี 3เนี่ยมาเขาทำอะไรกันปะ เอ๋อ๋อซีดอทอ๋อ ตกใจนะว่าตัวอะไร เออตอนตี 3นี่เขาอยู่กันทำอะไรวะเนี่ย โอ้โห แสดงว่ามันต้องได้อะไรแน่ๆเลยแบบว่าออนไลน์เรื่อยๆเนี่ยชัวร์เลยผมว่านะ เออ มันต้องได้อะไรที่เราไม่รู้แน่ๆเลยว่ะ เออ ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ ผมว่าต้องมี something นะ เออ เฮ้ย แต่ไม่เห็นมีเลยนะ มันน่าจะมีของออนไลน์แน่ๆเลยว่ะทุกคน เออ ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะทุกคนนะว่ามันมีของออนไลน์หรือเปล่านะตอนเนี้ย เพราะว่าแต่ละคนนี่คือเขา on เอาไว้แล้วก็เนี่ยมีบางคนเขาก็นั่งเล่นกันอยู่ด้วย2-3คนน่ะ เออ2 3 4คนเนี่ยเขาก็ยังนั่งเล่นกันอยู่เลย โอ้โห นั่งเล่นไปได้ไงวะเขาทำอะไรอ่ะเขา ทำม่อนเพื่อที่จะเอาไปแข่งเหรออะไรอย่างงี้เหรอน่าจะใช่เหรอมั้งทุกคนสำหรับผมที่เคยทำแบบนั้นมาก่อนผมก็ว่าน่าจะใช่นะทุกคนนะอะไรอะเมกาอะไรวะเกิดไปแล้วเหรออะไรเหรออะไรเกิดไปแล้วฮะอะไรเกิดไปแล้ววะ ไม่เห็นมีอะไรบอกเลยหรือว่าเขาบอกเขาอาจจะคุยเรื่องเทพหรือเปล่าว่าเกิดไปแล้วอะไรอย่างนี้เหรอเอ้ยลงน้ำพอดีเลยดีมากโอ้ ไอ้ตรงนี้มันเป็นสุสานจริงไม่จะไม่เห็นมีผีเลยสักตัววะ ไม่รู้เกิดนานยังแต่เพิ่งตีนะฮะเกิดนานยังแต่เพิ่งตีอะไรวะ ฮะตีอะไรเหรอ อะไรอะตีอะไรกันนะ เขาตีอะไรกันอะ เฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยต้องมีความลับทุกคนก็ลองมาหาดูแล้วกันนะข้อมูลนะทุกคนนะแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกับพี่ด้วยว่าไอคนที่เขาเล่นกันดึกดึกดื่นๆเนี่ยแล้วก็เขาก็คุยเรื่องตีตีตีอะไรกันเนี่ย ช่วยคอมเมนต์มาด้วยว่าเขาตีอะไรกันวะ พี่อยากรู้อ่ะใครก็ได้ไปสืบให้พี่ที งงว่ะงงเขาไปตีอะไรกันเขาอะไรไปได้อะไรมาอะไรที่ไหนอะไรยังไงวะ เห็นเขาพิมพ์กันอะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะผมว่าผมลองเดินทั่วสปาวให้อีกสักรอบหนึ่งก่อนดีกว่าวะผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย เฮ้ยไม่ใช่นี่อ่ะไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ เอ๊ะนี่หรออันนี้ก็รับไปแล้วเนี่ยรับไปแล้วเนี่ย รับไปแล้ว เอ๊ะผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆโอ้ โหมีเมตากอสอุ้ยเป็นนิสัย adamant ด้วยโอ้โห อุ้ยสุดยอดเลยราคา 15,000เหรอโอ้ อุ้ยราคาโคตรถูกเลยนะเนี่ยนิสัยดีด้วยนะ แล้วแถมเป็น shiny ด้วยโอ้ ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลยที่เขาไม่เอาเนี่ยเพราะว่ามันอะไรสักอย่างแน่ๆเลยผมว่านะ ที่เขาไม่เอาเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลย ไหนขอลองดูตังในกระเป๋าเราหน่อยซิว่ามีเท่าไหร่ ฮะอ้าวอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ต้อง BL โอ้โหมี100,000ซื้อไหม <laughs> ซื้อไหมฮะเอาป่ะ ซื้อไหม น่าสนใจอยู่นะเนี่ย ซื้อดีไหมน่า คลิกขวาเพื่อนำโอ้โหคลิกขวาอ๋อซื้อเลยเหรอ อ๋อ เราอยากดู stat ก่อนอ่ะไม่ได้เหรอโอ้เดี๋ยว stat ไอ IVS มันไม่ดีอ่ะแล้วอย่างนี้เราจะโดนข้อหาแจกตังค์ให้ประชาชนปะวะ เราจะโดนข้อหาแจกตังค์ให้ผู้เล่นในเซิร์ฟป่ะวะเนี่ยไม่รู้เว้ยไม่เอาดีกว่าโอ้ตอนนี้คือแบบเรามีตังค์ค่อนข้างที่จะเยอะมากมีตั้ง100,000เราเอาไปทำอะไรดีวะเนี่ยเอา แล้ว NPC ตรงนี้ไปไหนวะเนี่ยเอ้ย NPC หายอ๋อนี่อ๋อรับซื้อแร่อ่ะฮะรับซื้อแร่โอเคโอเคแล้วเขา on ไปเพื่ออะไรวะ ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลยอ่ะ ผมว่าเขาหรือเขาทำฟาร์มวะ นี่หรอไม่ใช่นี่แน่ๆเลย ชัวร์ป้าบนี่แน่ๆเลยเหตุผลที่เขา on กันเนี่ยชัวร์แน่ชัวร์ 100% แน่นอนพี่ผมว่านะมันต้องแบบ on เพื่อที่จะเอาตังเนี่ย เอาตังชัวร์เลยเนี่ยโอ้โหแล้วคือตังนี่ซื้อได้หมดเลยนะทุกคนนะเนี่ยเห็นปะซื้อได้หมดเลยเห็นไหมโอ้แต่ แพงไปหน่อยนะอันนี้ มันต้องซื้ออันเดียวอ่ะอันเดียวโอเคอยู่แต่อันนี้เท่าไหร่วะโอ้100,000โอ้โห อุ้ยของฟรีนะนี่นะ ของฟรีนะนี่ โอ้โห มีของฟรีขายด้วยนะ โอ้เครื่องผสมฟรีอย่างนั้นเหรอ ว้าว น่าสนใจจริงๆเลยแต่เรามีตังค์อยู่แค่100,000อ่ะ101,000อ่ะ ถ้าเราซื้อไปนี่ปั้มไปเรียบร้อยเลยนะเนี่ยตังค์หมดบอแบเลยนะ เราคิดว่าเราควรที่จะสร้างบ้านก่อนไหมหรือซื้อแบบโปรเทค 20x20 อะไรอย่างงี้มาก่อนน่ะแล้วค่อยๆเก็บ ก็น่าจะดีนะแล้วค่อยๆแบบว่าทำฟาร์มแคคตัสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยไว้ทั้งวันทั้งคืนพอทำทั้งวันทั้งคืนเสร็จปุ๊บเราก็จะมีตังค์มาซื้อ น่าสนใจนะเนี่ยนะ แต่มันก็คงจะเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะสำหรับ EP นี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากเลยนะครับผมนะก็ถ้าใครชอบนะครับผมในการหาเงินของผมนะครับบอกวิธีหาเงินให้แล้วนะถ้าใครชอบนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับผมว่าไอ้คอมเมนต์เนี่ยคือพี่อยากรู้ว่าเขา on เพราะอะไร เสียงอะไรวะ เสียงอะไร เมื่อกี้เหมือนผมนี่ เสียงอะไร เอ๊ะ อะไรใต้นี้อะ <laughs> อะไรอยู่ใต้นี้วะ ไม่รู้ อะไรอยู่ใต้นี้ก็ไม่รู้อ่ะทุกคน ก็ถ้าใครรู้นะครับผมว่าเขา on เพื่ออะไรกันนะครับผมนะก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับผมพี่อยากรู้มากเลยว่าความลับของเขามันมีอะไรวะทำไมเขาถึง on กันเนี่ย พี่อยากรู้มากเลยทำไมเขาถึง on กันในเซิร์ฟไว้อ่ะ พี่ว่าเขาต้องปั๊มแคคตัสหรือไม่ก็อะไรสักอย่างอ่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะแบบว่ามาฟาร์มเวลมา ตีนู่นตีนี่อ่ะ ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์ด้วยละกันนะผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับนะใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมนะก็ใครที่หลงเข้ามาดูนะฮะอย่าลืมที่จะกดติดตามด้วยละกันนะครับผมนะโอเคเอาเจอกัน EP หน้าครับผม EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าแอดมินเขาจ้างอีกนะฮะเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อก็อย่าลืมที่จะดาวน์โหลดเล่นแล้วก็เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับผมนะถ้าใครเจอพี่ก็ทักทายกันได้เพราะว่าในเซิร์ฟเนี้ยก็มีคนทักทายพี่อยู่นะ โอเคเอาไว้เจอกัน EP หน้าครับผม EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า